วีลคั่มทูอัลเลอร์อิงเดฟเอ็กซ์เพรสชั่นออฟเดอะ2025ฮอนด้าซิตี้เอเวนิวเอคลอดัตซีเลสซี่เบลนสไตล์เพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์แอดวานซ์เทคโนโลยีเซตติ้งนิวสแตนดาร์ดในเดอะคอมเพกซิดานเซกเมนต์แอดเฟิร์สคลาสเดอะ2025ฮอนด้าซิตี้คาปิเวตวิดอิทวิฟายแอคทีเวดดีไซน์เดอะสลีปไลน์แอนด์แอโรดินามิกคอนโทรลนอตโอลลี่เอ็นฮานอิทวิชัลแอปเปิลบัดอัลซอคอนทริบิวทูอิมพรอฟฟูลเอฟฟิเชนซี The front fascia feature a bold grille flanked by sharp LED headlights, giving the car a confident and modern look. The sculpted s i z e and alloy w h e e l add a touch of sophistication, making the city stand out on urban streets and highway alike. Under the hood, the Honda City o f f e r a 1.5-liter inline four-cylinder DOHC i-VTEC engine, delivering 121 horsepower at 6,600 rpm and a torque of 145 Nm at 4,300 rpm. This t o w r r train Ensure a responsive driving experience whether you navigating city traffic or cruising on the open road. p a i r e with a Continuously Variable Transmission (CVT), the engine provides smooth acceleration and efficient power delivery, contributing to the car's impressive fuel economy. Stepping inside, you're greeted by a spacious and well-appointed cabin design with both driver and passenger comfort in mind. The interior boasts high-quality material and a thoughtful layout, ensuring that all controls are within easy reach. The s e a t offer ample support, making long j o u r n e y more comfortable. p r e r p a s s e n g e r benefit from generously g r o o m a testament to Honda's commitment to maximizing interior space within a compact footprint. The 2025 City is equipped with a host of technological features aimed at enhancing the driving experience. เดอะเซ็นเตอร์พิซซ์อีส์เอทัชสกรีนอินโฟเทนเมนต์ซิสเต็มคอมแพติเบิลกับแอปเปิลคาร์เพลย์และแอนดรอยด์ออโต้อัลลอยิงซิมเลสอินเทกรชันของยูร์สมาร์ทโฟนสำหรับนีเวกชันมิวสิกและแฮนด์ฟรีคอลเดอะอินเทกรชันออฟมัลติเพล็กยูเอสบีพอร์ตและชัวร์แดชออลเดเวิร์สเรมินาช์และคอนเนคต์ทูเอาท์ยูร์เจอร์นีย์เซฟตี้แฮสเพิร์วเวอร์บีนเอพิอเรตตี้ฟอร์ฮอนด้าและเดอะสองพันยี่สิบห้าซิตี้อีส์โน้ร์เอ็กเซปชันเดอะคาร์คัมสแตนดาร เอโซดด์ออฟเอตวานเซฟตี้แอนด์ไดรเวอร์แอสซิสต์เทคโนโลยีดิสรวมคลูดอะดัพตีฟครูซคอนโทรลเลนด์คิปปิ้งแอสซิสต์คอลิชันมิติเกชันเบรคกิ้งแอนด์โรดดิพัตตัวมิติเกชันดิสฟีเจอร์เวิร์กอินยูนิสันทูพรีวายเอเซเฟอร์ไดรฟิงแอนด์ไวน์เอ็นแวร์เมนต์เฮลปิ้งทูพรีเว้นอคิเดนต์บีฟอร์เดอออกเคอร์อิงเทิร์มออฟไพรซิ่งเดอะฮอนด้าซิตี้ออฟเฟอร์เอ็กซ์เซลเลนต์วาลูฟอร์อิดคลาสอิงไทยแลนด์เดอะซิตี้อีส วิดเดอร์เอสบีโมเดลไพรซ์แอดแอป roximately หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันไทยบาทดิสค ო มเพ็ตติฟีไพรซิงคอมบินเนตวิดเดอร์คัสต์เอ็กซ์เทนซีฟฟีเจอร์เซ็ตแม็กอิดแอนด์แอตแทรกทีฟออปชันฟอร์ดอลซิคกิ่งเอเรียลีเบิลแอนด์สไตลิชคอมแพคซีดานเว้นคอมเปรริงเดอร์สองพันยี่สิบห้าฮอนด้าซิตี้ทูอัลเทอร์เวฮิคล์อิงอิดเซกเมนต์เซเวอรอสตริงบีคัมอีวิดเอนต์อิดฟูลเอฟฟิเชนท์ยัตพาวเวอร์ฟูลเอนจินออฟเฟอร์เอบาลานซ์เบลนเดอร์ออฟเพอร์ฟอร์ The spacious interior provides comfort typically associated with larger sedan. While the advanced safety features offer peace of mind, a combination that few competitors can match at this price point. In conclusion, the 2025 Honda City stands as a testament to Honda's dedication to innovation, quality, and customer satisfaction. It h a r m o n i o u s b l e n d e r of elegant design, robust performance, cutting-edge technology. แอนด์คอมเพล็กซีฟเซฟตี้ฟีเจอร์โพสิชันอิดแอสเอลิเดอร์ในเดอะคอมเพกซีแดนมาร์เก็ตเวลท์ยูเอเดลี่คอมพิวเตอร์ออร์แอนด์ออคชั่นแนลโรดทริปเปอร์เดอะฮอนด้าซิตี้โปรมีส์เอสเอรีฟวิ่งเอ็กเพียริเอนท์ที่อิสโตรเอนจอยเอเบิลแอนด์เรียสซูริงสำหรับภาพรวมภาพรวมของเดอะสองพันยี่สิบห้าฮอนด้าซิตี้คุณไม่คิดว่าดีส์วิดีโออินโฟมีทีฟ